สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 22 มกราคม 2565 เราจะพามารู้จักกับพระธาตุหล้าหนองในจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดหนองคายให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก เพื่อนๆเคยได้ยินชื่อของพระธาตุหล้าหนอง ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดหนองคายมากันบ้างไหมครับ เป็นองค์พระธาตุเก่าแก่ที่ตั้งอยู่กลางแม่น้ำโขง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปสักการะบูชาไหว้ขอพรพระธาตุหล้าหนองของจังหวัดหนองคาย กลางแม่น้ำโขง ไปกันเลยครับ การเดินทางไปไหว้พระธาตุกลางน้ำเราต้องค่อยๆเดินลงบันไดไปนะครับ บันไดจะมีความ ชันพอสมควรจากฝั่งลงไปหาท่าจอดเรือ ต้องใช้ ระยะเวลาเดินกันสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตกพอดี ทำให้ถนนลื่น <laughs> อาจจะเดินยากกันนิดหนึ่ง ช่วงที่เรากำลังจะไป ไหว้พระธาตุกลางน้ำ เราเดินไปที่ท่าจอดเรือนั้น เราสามารถแวะซื้อ ปลากบ เต่า หอย ที่มีแม่ค้ามาขายอยู่ ที่ท่าจอดเรือนะครับ เพื่อไปปล่อยทำบุญได้เลยนะครับ สามารถถือขึ้นเรือไปได้เลย ส่วนเรือก็จะเป็นเรือลำใหญ่ ที่ให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ประมาณสัก 10-15 คนน่าจะได้ ประมาณนั้น การลงเรือตาม หลักความปลอดภัยของ การนั่งเรือในแม่น้ำก็ต้องใส่เสื้อชูชีพกันทุกคนนะครับ ไปครับ เราไปลงเรือกัน ตามประวัตินะครับ พระธาตุหล้าหนองหรือพระธาตุหนองคายหรือ พระธาตุกลางน้ำเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโบราณ มีอายุมานานหลายร้อยปี เมื่อก่อนนั้นตัวเจดีย์จะอยู่บนฝั่งริมแม่น้ำ ในเขตวัดพระธาตุหนองคาย แต่เมื่อปีพ.ศ. 2390 พระธาตุหล้าหนองที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง พอถึงฤดูน้ำหลาก แม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวกรากก็กัดเซาะตลิ่งบริเวณวัดพระธาตุพังทลายหายไป ซึ่งตามที่ประชุมพงศาวดารภาค 70 บันทึกไว้ว่า แม่น้ำโขงกัดเซาะตลิ่งพังไปจนถึงองค์พระธาตุหล้าหนอง และพระธาตุได้พังลงในแม่น้ำโขงเมื่อวันศุกร์ขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 เวลาใกล้ค่ำ รศ. 66 จศ. 1204 หรือ พศ. 2390 จึงไปตั้งอยู่กลางแม่น้ำโขง ห่างจากฝั่งแม่น้ำโขงไปประมาณ 200 เมตรนั่นเองครับ และทีนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่พระธาตุหล้าหนองกลางแม่น้ำโขงไปกันเลยครับ ประวัติการสร้างพระธาตุกลางน้ำนั้น ระบุไว้ว่าหลังจากพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะเถระได้เดินทางจากกรุงราชคฤห์มาสู่แคว้นโคตรบู เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการเผยแพร่ศาสนา โดยเฉพาะการสร้างอุโมงค์บรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกหน้าอกนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 8 ณ ดอนปณคีรี หรือภูกำพร้า อันเป็นที่ประดิษฐานองค์พระธาตุพนมในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ต่อมาพระมหากัสสปะเถระได้มอบให้พระอรหันต์อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากกรุงราชคฤห์มาประดิษฐานไว้ณดินแดนสุวรรณภูมิลุ่มน้ำโขง พระมหาสังฆวิเถระ หนึ่งในพระอรหันต์ดังกล่าวได้รับมอบพระบรมธาตุพระบาทเบื้องขวา 9 พระองค์ไปประดิษฐานไว้ณเมืองหนองล่าเมื่อพ.ศ. 19 นะครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2104 พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชได้นำข้าราชบริพารจากเมืองเวียงจันทน์มาร่วมกับชาวบ้านเมืองหนองคาย ตั้งค่ายอยู่ที่วัดธาตุทำการก่อสร้างพระมหาเจดีย์ครอบอุโมงค์บรรจุพระอุรังคธาตุหล้าหนอง ก่อด้วยอิฐถือปูนรูปทรงแบบศิลปะล้านช้าง ฐานเจดีย์กว้างประมาณ 15.80 เมตร ได้ตั้งชื่อว่าพระธาตุหล้าหนองคาย ปัจจุบันพระธาตุหล้าหนองได้จมอยู่กลางแม่น้ำโขง ห่างจากฝั่งไทยประมาณ 200 เมตร องค์พระธาตุก่อด้วยอิฐถือปูน ล้มตะแคงไปตามกระแสน้ำทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีฐานเหลี่ยมมุมฉากด้านหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพียงครึ่งฐาน องค์พระธาตุมีรูปสถาปัตยกรรมเท่าที่เหลืออยู่ เป็นขั้นพื้นฐาน 2 ชั้น ความสูงของเจดีย์เฉพาะส่วนที่สัมผัสได้ประมาณ 12 เมตร 20 เซน ความกว้างของฐานพระธาตุชั้นล่างสุดประมาณ 15 เมตร 80 เซน ทั้งนี้พระธาตุหล้าหนองเป็นที่เคารพของจังหวัดหนองคาย และชาวบ้าน ที่อยู่ใกล้เคียง และได้มีการจัดประเพณีเกี่ยวกับพระธาตุทุกปีเช่น บุญบั้งไฟเดือน 6 การแข่งขันเรือยาววันออกพรรษาทุกปี นักท่องเที่ยวและผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะบูชาไหว้องค์พระธาตุกลางน้ำ ส่วนใครที่อยากจะมีโชค อยากได้โชคได้ลาภ อยากมีเงินมีทอง มีวาสนาก็มาได้นะครับ สักการะบูชาพระธาตุกลางน้ำ พระธาตุหล้าหนองที่จังหวัดหนองคายกลางลำน้ำโขงได้ตามสบายเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ จุดนี้ยังเป็นจุดที่ประชาชนส่วนใหญ่เอาเถ้ากระดูกมาลอยอังคาร ที่บริเวณจุดนี้เพราะมีความเชื่อว่าอยากฝากฝังวิญญาณไว้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้วิญญาณได้สงบสุข อยู่ดีกินดี หรือหากไม่มีที่จะไปก็จะเอาฝากไว้ด้วยการลอยอังคารไว้ที่พระธาตุกลางน้ำครับ นี่ก็เป็นจุดที่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธมีพินัยกรรมหลังจากท่านละสังขาร ไปเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2558 และได้มีการบริจาคร่างกายเป็นครูใหญ่ให้กับคณะกายวิภาคศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบ 4 ปี ความต้องการสุดท้ายของเทพเจ้าแห่งด่านขุนทด ก็มาถึงเมื่อมีการพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวันที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2562 ที่ผ่านมา และ จะมีการอัญเชิญอัฐิมาลอยอังคารที่บริเวณแม่น้ำโขงตามเจตนารมณ์ที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้ หลวงพ่อคูณจะไม่ได้ระบุสถานที่ ว่าให้ลอยอังคารณที่จุดใด แต่ ก็มีการหารือจากผู้ที่เกี่ยวข้องและชี้ชัดตรงกันว่าควรจะให้ญาติหลวงพ่อคูณนำอัฐิมาลอยอังคารที่พระธาตุกลางน้ำ ซึ่งหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงก็ได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขบวนรำเรือ 18 ลำร่วมพิธีลอยอังคารด้วยนะครับ นอกจากความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้ว เกี่ยวกับพระธาตุหนองหล้าแล้ว ชาวบ้านยังมีความเชื่อเรื่ององค์พญานาคราช ที่นี่มีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สองอย่างคือ ความเชื่อ องค์พ่อปู่ที่ปกปักรักษาพระธาตุหล้าหนอง และองค์พญานาคราชที่อยู่ใต้น้ำโขง เพื่อคอยดูแลปกปักรักษาองค์พระธาตุกลางน้ำ ซึ่งใครมารบหลู่ก็จะเกิดเรื่องไม่ดี ซึ่งชาวบ้าน ก็ได้กราบไหว้มาโดยตลอดครับ เมื่อถึงวันพระหรือ 15 ค่ำหรือ 8 ค่ำ คนแถวนี้อาจจะได้ยินเสียงควบม้า เขาถือว่าเป็นองค์ปู่ที่ดูแลพระธาตุหล้าหนองขึ้นมาดูแลลูกหลานที่ผ่านมาเคยฝันเห็นกัน เห็นผู้ชายนุ่งโจงกระเบนสีแดงควบม้าอยู่ริมฝั่งโขง เพื่อเป็นการดูแลลูกหลานครับ ช่วง 15 ค่ำเดือน 11 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีบั้งไฟพญานาคขึ้น และก็มีประชาชนและนักท่องเที่ยวมารอดูที่ริมฝั่งโขง ในแต่ละปีก็จะมีบั้งไฟขึ้น ทั้งนี้ในช่วงวันที่ 17 กุมภาก็จะมีการบวงสรวงองค์พระธาตุหล้าหนอง และองค์ปู่นาคราชด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นจากเรือเพื่อจะเดิน ขึ้นมาบนฝั่งของหนองคายแล้วนะครับ เพื่อจะมาที่ พระธาตุจำลองที่ได้สร้างขึ้นไว้ เพื่อให้ประชาชนมากราบไหว้สักการะบูชาครับ เดิมทีวัดพระธาตุหล้าหนองนั้นยังไม่มีนะครับ แต่เนื่องจากพระธาตุกลางน้ำได้ถูกพัดเสียหาย ทางกรมศิลปากรจึงได้ร่วมกับประชาชนก่อสร้างพระธาตุหล้าหนองขึ้นมาใหม่ โดยนำพระธาตุที่อยู่กลางน้ำและของดีต่างๆ ที่เคยจมน้ำมาเก็บไว้ด้านบนของพระธาตุหล้าหนอง และได้ทำการปิดตายไม่ให้ใครเข้าไปได้ ต่อมาได้มีการสร้างพระธาตุหล้าหนองรูปแบบจำลองเอาไว้บนฝั่งแม่น้ำโขงของจังหวัดหนองคาย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวงในรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษา โดยยอดปรีฉัตรนั้นออกแบบเป็นรูปดอกบัวเถา 7 ชั้นด้วยกัน ประดับด้วยอัญมณีมงคลต่างๆ ลวดลายแต่ละชั้นก็หมายถึงความสง่างามแห่งปัญญา ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการจะเดินทางมาไหว้พระธาตุหล้าหนอง ถ้ามาจากอำเภอเมืองหนองคาย ให้ใช้ถนนมีชัย จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยพระธาตุ3 ขับไปจนพบถนนริมแม่น้ำโขง แล้วก็เลี้ยวขวา จากนั้นตรงไปไม่นานก็จะพบกับพระธาตุหล้าหนอง ซึ่งอยู่ฝั่งซ้ายมือริมแม่น้ำโขง สุดท้ายนี้ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟัง ขอกำลังใจฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ